ไปเที่ยวพัทยา2วัน1คืนแบบ no plan กัน no plan ที่ไม่ได้ plan อะไรเลยจริงๆ แบบชวนปุ๊บไปปั๊บ เริ่มตอนเช้านะคะ เราก็จะรีบไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงรอบ6โมง55ตกคนละ 31 บาทค่ะ ระหว่างทางเราก็จะหาที่เที่ยวรอ แล้วก็คุยกันว่าเออเช่ามอไซค์น่าจะสะดวกกว่า ก็เลยดิวตอนนั้นเลย พอถึงเราก็จะลงสถานีพัทยาใต้นะคะ แล้วรถก็มาส่งเลยแบบไวมาก อันนี้เราก็เช่ามาวันละ 300 บาทเอง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นด้วย เสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวที่แรกที่ Underwater World เพราะว่าดูที่เที่ยวใน TikTok แล้วแบบขึ้นมาที่แรกเลยก็เลยไปตาม อันนี้ค่าเข้าก็อยู่ที่คนละ 250 บาทก็คุ้มอยู่นะแบบสวยมาก เสร็จแล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมที่เพิ่งจองมาเมื่อคืน อันนี้คือตกคืนละ 999 บาทเองแบบของจริงคือสวยมากสะอาดมากแบบเออราคาเนี้ยคุ้ม เช็คอินเสร็จเราก็ไปหาดจอมเทียนกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเลยแบบเดินไปก็ถึงอะคือตอนออกไปอะฝนตกแต่ก็ลุยออกไปเลยสภาพก็เลยเป็นอย่างเงี้ยพอตอนดึกไม่รู้ไปไหนก็เลยไป walking street เพราะว่าไม่เคยไปก็เลยแบบว่าเอออยากลองว่าเป็นยังไง เสร็จเราก็กลับมาโรงแรมหาที่เที่ยวพรุ่งนี้ต่อ เช้าวันต่อมานะคะ เราก็ไปคาเฟ่ริมหาด อันนี้คือ mood ดีมาก ราคาก็ถูกมากๆด้วย ก่อนเช็คเอาท์เราก็แวะมาแทงพูลที่โรงแรมกันจะบอกว่าเออเขามีสระว่ายน้ำด้วย ก่อนกลับนะคะ เราก็แวะไปที่คาเฟ่นึงคืออันเนี้ยสวยมากทุกคนมันเป็นแบบคาเฟ่ในโรงแรมแล้วมันก็แบบติดหาดเหมือนเป็นหาดส่วนตัวด้วยอะคือ mood ดีมาก ถ้าใครไม่มีแผนจริงๆก็คือลองไปตามกันได้